สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่หน้าบ้านโนนชาติตำบลโดดอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะครับนี่คือเส้นทางสองศูนย์เจ็ดหกมาจากบ้านส้มปล่อยนะครับจะไปโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับช่วงหน้าบ้านโนนชาตินะครับนี่ก็คือแหล่งที่ทำตะกร้านะครับเป็น OTOP ของอำเภอนะครับโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับนะครับข้างในนี่คือบ้านทำตะกร้านะครับทั้งหมู่บ้านนะครับจริงๆก็คือทำที่หมู่บ้านน้องงอกนะครับแต่ว่าก็มา
เดี๋ยวไปดู
แต่ว่าก็มีบ้านหรือว่ามีหน้าร้านอยู่ที่นี่นะครับอยู่ตรงริมถนนสองศูนย์เจ็ดหกนะครับเส้นนั้นนะครับเลยบ้านสุขินมาประมาณ ห้าร้อยเมตรนะครับก็มาเห็น ร้านตะกร้านะครับตะกร้าของฝากนะครับคือตะกร้าเครือบานเท่านะครับเดี๋ยวไปเบิ่งครับ นี่มาพอ น้องเบี้ยนะครับเนาะ สวัสดีครับครับนี่น้องเบี้ยเพิ่นกำลังเฮ็ดเฮ็ดอันนี้ตะกร้าเพิ่นกำลังนั่งเฮ็ดอยู่ครับนี่นี่ครับเป็นของ
สวัสดีค่ะ
OTOP โพธิ์ศรีสุวรรณนะครับนี่มาเบิ่งครับนี่เพิ่นกำลังยิ่งอยู่นี่ ตะกร้าเฮานี่เป็นเป็นไม้หยังครับนี่
อันนี้ไม้น้ำ
ไม้น้ำ
จ้ะเขาเอิ้นว่าไม้น้ำ
เฮาไปหาเอาในในห้วยแม่นบ่
แม่นค่ะ
โอ้หาเอาในห้วยในแบบมันก็เป็นไม้ที่ว่าไม้มันเลื่อยตามตามไม้ใหญ่แม่นบ่ตามเครือตามหยังบ่ไม้เครือ
เป็นเป็นไม้เครือ
โอ้ครับนี่คือ
เป็นไม้เครือ
ของ OTOP เลยครับคือจังเฮ็ดเริ่มต้นจากหม่องใดก่อนครับเฮ็ดตัวนี้
อันนี้เดี๋ยว
เฮาขึ้นแบบอันตัวใด
คดคดห่วงคดวงเนี่ยค่ะ
โอ้โคดวง
คดวง
อืม
ทำทำวง
ทำวงอืม
ปาก แล้วก็ ก้น
ก้น
อ่า ก้นแล้วก็จะมาตี
อืมอะไรแบบนี้ก็ใช้เครื่องยิ่งเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืมครับอันหนึ่งใส่เวลาดนบ่ครับ
อ๋อ
เวลาประมาณที่การเห็ดนะ
บ่โดนค่ะบ่โดน
บ่ดนเนาะ
ถ้าเราถ้าเตรียมอุปกรณ์ครบแล้วก็บ่โดนยิงแป๊บเดียวก็แล้ว
ห้ามกับเบิ่ง ตัดใหม่ตัดหยังเนาะตัดใหม่ไว้พอดีเนาะซอยใหม่อันนี้ก็ใส่เลื่อยหรือใส่โต๊ะตัดแบบใดครับ
แม่นค่ะ เนี่ยค่ะ
อ๋อครีมนะครับครีมหนีบนะครับ
แม่น
โอ้ไม้นี่ครับไผไปหามาให้ซุมือนี่
ไปเอง
ไปเองเลยบ่
ไปไปเองค่ะ
โอ้ทำเองผลิตเองนะครับนี่โอ้ครับไม้พวกนี้มันก็โตเร็วเนาะหมุนเวียนแต่ละปีได้เร็วครับผมมันเป็นไม้ที่ว่าไม้ไม้มันเกิดมาในในในน้อยนะไม้น้อยนะครับผมนี่เพิ่นก็ไปหามาเฮ็ดเป็นของ
ใช่ค่ะ แม่นแม่นแม่น
OTOP
อันนี้ก็เพิ่งไปมาหมู่บ้าน
โอ้ไปหาเคลื่อนบ่
หาใหม่
หาใหม่มานี่ เฮ็ดมาจากปีแล้วครับนี่ในส่วนของบ้านหนองงอกเองตำบลโดดเองนี่นะ
อ๋อ เริ่มต้นก็คือปู่กับย่าค่ะเพิ่นพาเฮ็ด
ครับนี่ โอ้นี่เป็นสะใภ้เนาะ
อ่า แม่นค่ะเป็นไผเพิ่น
ครับ
เพิ่นเฮ็ดมาก็ประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
ครับมื้อนี้เพิ่นบ่อยู่เนาะเพิ่นไปเพิ่นไปรับของมาขายอยู่
ยี่สิบกว่าปี เพิ่นไปรับของ
ครับยี่สิบกว่าปีนะครับยี่สิบปีก็ด้นเลยครับนี่เป็นของ
แม่นค่ะ แม่น
ของโอ้ตั้งแต่
เป็นกลุ่ม OTOP
ครับกลุ่มกลุ่ม
ค่ะ
OTOP จนได้เติบโตมาแล้วก็ทุกวันนี้ก็ขาย ขายส่งแล้วเนาะขายส่งทั่วประเทศเพิ่นว่า
ขายส่ง แม่นค่ะส่งทั่วประเทศ
นะครับนี่คือการเฮ็ดเด้อครับยิ่งยิ่งนะครับเตรียมวัสดุก่อนแล้วก็มาตัด นะครับมันยากอยู่หาใหม่อยู่ล่ะผู้ใดสิหาชำนาญกว่ากันแล้วก็ได้วัตถุดิบมาเฮ็ด
แม่นค่ะ แม่น อันนั้นแหละขึ้นอยู่กับไม้
มันบ่แม่นของง่ายคือกันเด้ครับ แล้วก็อันไส้น้อยไส้ใหญ่มีจักขนาดครับ
<laughs> มีขนาดสิบนิ้วสิบสองนิ้วสิบสี่นิ้ว
สิบนิ้วสิบ
อ่าแล้วก็สิบหกนิ้วก็มีค่ะ
นี่นี่ อ๋อมีนี่นี่คือยังนิ้วครับ
อันนี้สิบสอง
สิบสองนะครับอืม
ค่ะ ยังต้องใส่หูอีก
โอ้ต้องมีหูนะครับนี่เด้อครับเด้อผมขออนุญาตเด้อ
แมน
นี่ครับอันนี้อันนี้มีแบบสี่เหลี่ยมน้ำเนาะ
สี่เหลี่ยมก็มี
โอ้นี่ครับแบบนี้ครับนี่อ่านะครับนี่คือ ตะกร้านะครับบ้าน โนนซาดนะครับจริงๆก็คือ
เป็นกลุ่มของบ้านน้องงอก
เป็นกลุ่มของบ้านหนองงอกตำบลโดดแต่ว่ามาตั้งสำนักงานอยู่นี่ผู้เพิ่นรวบรวมคือ
แมน
หมายความว่าการขายอยู่นี่นี่คือซอยชาวบ้านทุกคนที่ที่รวมในกลุ่มเหมือนกับว่าเฮาสร้างอาชีพให้ชุมชนนำนะครับมองนี่นะเวลาเฮาแต่ออเดอร์มาสิก็ไปกระจายเฮ็ดในชุมชนมันต้องงอกแม่นบ่ครับ
แมนค่ะ แมน แมนค่ะ
โอเคครับผมนี่คือผลิตภัณฑ์ชุมชนดีๆครับอย่างแท้จริงนะครับเมื่อกี้ผมก็เข้าไปในบ้านใหญ่ได้เพิ่นบอกว่าให้ออกมานี่เพิ่นว่าหมองนี่คือศูนย์รวมของตะกร้าเลยเพิ่นว่า สามารถติดต่อได้ส่งได้ทั่วประเทศเลยเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งที่ตัวสำเร็จแล้วนะครับเนาะทั้งในบ้านเนาะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งครับครับ อ่ะมื้อนี้ได้มีโอกาสได้มาเบิ่งของดีนะครับโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับผม
มา มาหลังปีใหม่เนาะถ้าช่วงปีใหม่นี่เต็มหมด
ออเดอร์ปีใหม่เขาแจกของขวัญเนาะไปว่าเป็นของเป็นกระเช้านะเป็นกระเช้านะครับผม
แมนค่ะเต็ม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 หมดเลย
อืมนี่ครับคือคือมองลงสีเพิ่นบ่นี่
แมนค่ะ <laughs> โรงสีแถวนี้แหละ
อ๋อ ครับผมแล้วสีเขาใส่สีหยังครับนี่
อ่า สีจะเป็นสีแกลลอน
อ๋อสีท่าบานคือสมัยตะกี้บ่บ่แม่นเลยเนาะ
โมเม ไม่สีทาใหม่แหละ
อ๋อ
เป็นสีสแลกเขาเออสีสแลกค่ะ
อ๋อสีสแลกนะครับนี่ อ่าเฮาไล่ระดับเนาะมีมีครบบ่ครับนี่
อ่ามีอันนี้สิบนิ้ว
อันนี้สิบนิ้วนะครับนี่นี่คือสิบนิ้วนะครับนี่นี่งามเลยครับนี่คุณคุณโอ้เป็น
อ่า
ลวดลายเพิ่นสวยนะครับนี่
สิบ สองนิ้ว
นี่ครับสวยงามนะครับ นี่ครับ
สิบ อ๋อสิบสี่มันหมด
อ่าไม่เป็นไรครับผมไม่มีแบบแบบกลมแล้วก็สี่เหลี่ยม
อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็ไซส์ไซส์ใหญ่นะครับเขาเบิ่งใส่โอ้นี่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 
แล้วก็ อ่าใช่
นี่ครับนี่นี่เป็นแบบสไตล์แบบนี้เนาะของ ของดีโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับนี่นี่ครับนี่ กระเช้านะครับแล้วตลาดเท่าไปส่งทางไหนครับหรือว่ามีลูกค้าประจำมีลูกค้าประจำเขามารับเองถึงบ้านนี่บ่
มีลูกค้าประจำเขามารับเอง จ้ะถ้าเขาเอาเยอะประมาณสองสามร้อยใบเขาก็มารับเอาเอง
อ๋อ มารับเองแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าอยากอยากให้
ใช่
สั่งออเดอร์มาทางไกลนี้ได้ไหมสมมุติว่าได้ดูคลิปนี้แล้วก็สั่งมานะ
ได้ค่ะได้
ออเดอร์มาก่อนล่วงหน้าอย่างนี้
ได้ออเดอร์ก่อนก็ได้
มาจำอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปแล้วมีติดช่องทางติดต่อครับ
ค่ะใช่ ค่ะก็มีเพจนะคะผลิตและจำหน่ายกระเช้าเถาวัลย์จังหวัดศรีสะเกษ
โอ้เป็นของจังหวัดเลยนะชื่อเพจนี้นะครับผลิตและจำหน่ายกระเช้าเถาวัลย์จังหวัดศรีสะเกษ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชื่อเพจนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เบอร์โทรครับ
เบอร์โทรศูนย์เก้าสี่ห้าหกเก้าหกหนึ่งหกสามค่ะ
ครับก็ของขึ้นชื่อนะครับจังหวัดศรีสะเกษถ้าใครอยากรับไปขายก็ได้เหมือนกับว่าโทรมาเบอร์นี้
ได้ ใช่ค่ะ
ก็ได้นะครับ
add ไลน์มาเบอร์นี้ก็ได้ค่ะ
ก็ save เบอร์แล้วก็จะไลน์จะขึ้นเลย
ใช่ค่ะ
เอาละครับเราได้เห็นของดีโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับอ่ะมาอย่างก่อนมาเรียกว่าคำแมนอุดหนุนชุมชนมองนี่พวกไทบ้านหรือว่าทั้งในบ้านเนี่ยเพิ่นก็สิมีงานทำหลายสร้างรายได้แล้วก็สร้างมันเป็นของงามเด้บ่แม่นของอันนี้เด้ของของงามนะครับเบิ่งเบิ่งเลยครับเบิ่งไกลๆอ่ะของละเอียดละอ้อนะครับนี่คือ
ค่ะ
เอาไปแพ็คผลไม้เป็นกระเช้าผลไม้ก็ได้ครับ
แมนค่ะแมนกระเช้าผลไม้
อืม เอาไปจัดเรียงเองนะเราเราซื้อแบบนี้ไปนะครับหรือสิมีร้านขายของฝากข้างถนนหรือว่าริมทางหรือว่ามีร้านจักสาน
ค่ะ
เราก็สามารถสั่งสั่งไปได้เทื่อละห้าสิบร้อยใบ
ค่ะเขา ส่วนส่วนใหญ่ลูกค้าก็บางอยู่ไกลเนาะทางทางติดต่อมาทางเพจทางไลน์ก็ก็มี
อืม อืม ครับ
ก็ส่งขึ้นเหนือบ้างลงใต้ก็มี
ทั่วประเทศแล้วนะครับ
ทั่วประเทศเลยเดี๋ยวนี้ค่ะ
อ่านี่นี่ก็ผมว่าอยู่ใกล้บ้านนะแต่เพิ่งเห็นนะครับเพิ่งได้เห็นการสานเข้าไปบ้านน้องหงอกเมื่อกี้ก็บอกมาตรงนี้นะครับนี่ก็คือ เอ่อยังก็หัตถกรรมพื้นบ้านเลยเนาะ
ใช่ค่ะแมน
หัตถกรรมพื้นบ้านของโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับอืม
เก็บอยู่ <laughs> ที่จริงมันเต็มนี่มาเลยมันแมน
มันเต็มนะครับนี่นี่คือโกดังเก็บของ
มันเพิ่งออกไป
อันนี้เป็นบางส่วนนะครับนี่ของตำบลโดดเลยนะครับเนี่ยของหมู่บ้านน้องหงอกเลยนะครับส่วนหลายนี่เฮ็ดในบ้านน้องหงอกเนาะ
ค่ะ แมนค่ะมันต้องออกเห็ด้
โอ ยี่สิบกว่าปีนะครับกับผลิตภัณฑ์นี้นะครับของชุมชนนะครับคนโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับนี่เอาละครับใครเห็นกะสั่งจองหรือว่าออเดอร์มาล่วงหน้านะครับรอยใบนี่ใช้เวลาโดนปันไหนครับ
ยี่สิบกว่าปี ได้ค่ะ ลอยใบแล้วแต่ลายถ้าเป็นลายถ้าเป็นลายลายนี้
โอ้ อืม
สองอาทิตย์ก็ได้แล้ว
สองอาทิตย์
ถ้าเป็นลายนี้
ลายนี้สองอาทิตย์มันมีลายยากอีกอยู่บ่
ลายลายนี้ค่ะถ้าเป็นลายนี้ก็จะนานหน่อยก็ให้เวลาสักเดือน
อืม หนึ่งร้อยใบหนึ่งเดือนถ้าเป็นแบบลายนี้นะครับบอต้องหา
เดือน อ่า
หาไม้ประมาณประมาณเนาะประมาณ
โดยประมาณแต่ที่จริงก็ไม่ถึงหรอกถ้าเราเร่งแต่ว่าเราก็เผื่อไว้เผื่อลูกค้าท่านอื่นๆบ้าง
เผื่อไว้ ครับแล้วก็กระจายเพราะว่าราคาประจำก็มีนะครับราคาประจำก็มีแล้วก็เผื่อเผื่อได้เห็นแหล่งผลิตให้ของกับเพื่อนหรือว่า
ค่ะ ใช่
เอาไปให้เจ้านายจังสีนะผมอยากได้กระเช้าแล้วไปแพ็คของเองเดินเข้ามาซื้อตรงนี้ได้ไหมครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะอันนี้ก็ขายประจำใช่ค่ะขายประจำ
ได้ ได้เลยครับ อ๋อผ่านไปผ่านมาก็แวะนะครับ
แวะได้เลยค่ะ
หน้าบ้านโนนซาดที่ผมให้พิกัดเมื่อกี้ที่มีตะกร้าใหญ่ๆไว้หน้าบ้านนะตรงช่วงบ้านโศกหินบ้านโนนซาดนะครับบ้านโนนชาติเมืองบ้านโนนชาติด้วยครับ นะครับที่โพธิ์ศรีสุวรรณมองนี้เนาะนะครับเดินมาซื้อได้นะครับจริงๆกับบุหูได้ว่ามีมองนี่ขายโต้ผมเองนี่นะ
ค่ะ อ๋อ
กับพอดีไปเห็นเพิ่นเฮ็ดเลยก็เลยถามมาเลยก็เลยเออสามารถเข้ามาซื้อได้เลยในส่วนตรงนี้เนาะ
ค่ะ
ของมันมีมันมีสำรองอยู่แล้วเรามาเลือกเอาได้เลย
อ่าทำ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 ไว้ตลอดค่ะทำทั้งปี
ครับก็สนใจก็โทรมาออเดอร์หรือว่าอยากขายปลีกขายส่งเข้ามาดูเข้ามาดูมองผลิตเลยก็ได้
ได้ค่ะได้
เหมือนกับว่าให้ให้เห็นกรรมวิธีการผลิต
ก็ทำก็ทำอยู่ตรงนี้อยู่ข้างหน้า
ครับ
ตอนนี้เราก็เก็บไว้ตรงนี้
ครับเพราะสิหูว่าเราเราทำจริงมาประสบการณ์ยี่สิบกว่าปีแล้วก็มีเพจมี OTOP รับรองนะครับสำหรับวันนี้ที่
มีเพจค่ะ ค่ะมีค่ะ
ตะกร้าโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษขอบคุณน้องน้องยังก่อนน้องเบียร์
เบียร์ค่ะ
ขอบคุณน้องเบียร์ครับวันนี้ที่มาให้ดูตะกร้าที่สวยที่โพธิ์ศรีสุวรรณสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ